เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับในคลิปนี้ครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาอัปเดตเกมใหม่ที่กำลังจะมาถึงในช่วงปลายปี 2024 และก็ปี 2025 กันนะครับบางเกมเนี่ยเร็วๆนี้ก็จะได้เล่นกันแล้วครับและก็คงมีอีกหลายเกมที่น่าสนใจกำลังพัฒนากันอยู่แอดคัดเลือกมาทั้งหมด 14 อันดับเกมฟอร์มยักษ์ด้วยกันครับใครที่อยากรู้ว่าจะมีเกมอะไรใหม่ๆครับที่จะมาเปิดและก็น่าสนใจกันบ้างก่อนจะไปดูในคลิปนี้ครับแอดขอคนละ1ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเราพามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Neverness to Everness หลังจากเปิดตัวไปได้แค่อาทิตย์เดียวครับตอนนี้ยอดลงทะเบียนทั่วโลกทะลุ 2.5 ล้าน ID กันเข้าไปแล้วครับสำหรับเกม Neverness to Everness นี่คือเกม Action Open World ตัวใหม่ล่าสุดจาก Hotstar Studio ผู้พัฒนาเกมดังอย่าง Tower of Fantasy นั่นเองภายในเกมนั้นมาพร้อมกับงานกราฟิกสไตล์อนิเมะมีฉากหลังเป็นเมืองใหญ่พัฒนาด้วย Unreal Engine 5 ครับทำให้กราฟิกของเขานั้นดูดีอลังการงานสร้าง Next Gen เอามากๆส่วนรูปแบบการเล่นเนี่ยจะเน้นการต่อสู้แบบแอคชั่นมันสะใจแต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจกว่าหลายเกมที่ผ่านมาครับคือเราสามารถขับรถใช้ชีวิตในเมืองสวยๆกันได้แถมยังแต่งรถกันได้ด้วยนะราวกับว่ามันเป็น GTA แต่เป็นเวอร์ชันอนิเมะยังไงอย่างนั้นครับแถมตัวเกมมีแผนเปิดให้เล่นทั้ง PC และก็มือถือกันด้วยครับเกมต่อไป Naraka Blade Point Mobile เปิด Open Beta อย่างเป็นทางการบน store จีนที่แรกและก็ที่เดียวในขณะนี้ครับผ่าน Android แล้วก็ iOS กันไปเลยสำหรับโปรเจกต์เกม Battle Royale ฟอร์มยักษ์อย่าง Naraka Blade Point Mobile ครับนี่คือมิติใหม่ของเกมสไตล์นี้กันเลยก็ว่าได้ครับด้วยตัวเกมของเขาจะแหวกแนวมาใช้วิทยายุทธแทนที่จะเป็นการยิงปืนกันละครับเราสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวละครกันได้อิสระเลยทั้งการหลบหลีกการป้องกันการโจมตีสวนกลับ gameplay ของเขาจะเน้นไปที่ความรวดเร็วต้องอาศัย skill play ขั้นสูงในการเล่นซึ่งหลายจุดก็เล่นง่ายกว่าเวอร์ชัน PC ค่อนข้างเยอะครับส่วนงานภาพกราฟิกนั้นถือว่าดูดีจริงๆเป็นอีกหนึ่งเกมที่กราฟิกอลังการงานสร้างแต่ก็ต้องแลกมาด้วยสเปคมือถือที่คุณภาพสูงในการเล่นกันอย่างแน่นอนครับ มากันที่เกม Racing Master พามาอัปเดตเอาใจขาซิ่งกันดูบ้างครับ กับสุดยอดเกมแข่งรถที่น่าเล่นมากๆอีกหนึ่งเกมอย่าง Racing Master เกมนี้ถือว่ารอกันมานานจริงๆครับสำหรับเกมเมอร์ชาวไทย รอบล่าสุดนั้นเปิดบน store ญี่ปุ่นครับ พร้อมรองรับภาษาอังกฤษ เกมนี้แอดยอมรับเลยว่าเป็นเกมแข่งรถแบบ next gen ขนาดแท้จริง กราฟิกอลังการงานสร้างดูดีมีระดับเอามากๆ การเล่นก็มีหลายโหมดครับ จะแข่งคนเดียวเล่นออนไลน์ ranking solo team ranking ก็ได้กันทั้งหมด ใครรอเกมนี้กันอยู่คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเกม Xenonia Chrono Break ล่าสุดเปิดลงทะเบียนบน store ไต้หวันกันแล้วครับ นี่คือเกมมือถือ MMORPG ครับ ภาคต่อจาก IP ระดับตำนานนะ ยุคบุกเบิกเกมมือถืออย่าง Xenonia นั่นเองครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้เขาทำงานภาพกราฟิกออกมาได้สวยงาม และก็น่าเล่นอีกหนึ่งเกมเลย จะมาสไตล์อนิเมะงานดี เอฟเฟกต์แสงสีเนี่ยเล่นใหญ่จัดเต็มครับ โดดเด่นด้วยระบบการเล่นที่ hardcore เน้นการทำสงครามขนาดใหญ่ให้เข้าไปปะทะกันแบบข้ามเซิร์ฟพ่วงด้วยระบบการ craft ของสัตว์เลี้ยงและก็อื่นอีกเพียบ ครบตามแบบฉบับของเกม MMO กันไปเลยครับ มากันกับเกม Azul Pomeria เกม 3D Open World ที่จะมาสไตล์แฟนตาซีอนิเมะครับ ให้เราท่องโลกกว้างไปพร้อมกับสัตว์เลี้ยงคู่ใจ เกมนี้จุดเด่นอยู่ที่งานภาพกราฟิกเลยอย่างที่เราเห็นครับ คือเขาออกแบบโลกภายในเกมได้สวยงามมากๆครับ ภาพสวยคมชัด มีตัวละครเหล่าสาวๆน่ารักครับ หลากหลายเผ่าพันธุ์ให้เราได้เลือกเล่น ส่วนระบบการเล่นนั้นจะเป็นแบบฟรีสไตล์เลยตามแบบฉบับของเกมแนว Open World ผจญภัยครับ จัดเต็มทั้งการสำรวจ การผจญภัย การท้าทายบอส จะบิน จะว่ายน้ำ เกมนี้ก็รองรับแทบทุกอย่างครับ มีสัตว์เลี้ยงให้จับมาฟักไข่เป็นคู่หูกันได้ครับ มีระบบของการเพาะปลูก สร้างที่อยู่อาศัย และก็ life skill มาพร้อมระบบการต่อสู้ที่สามารถเลือกใช้งานสลับ3ตัวละครกันได้ เน้นทำ combo เป็นหลักครับ คาดว่าเปิดให้เล่นทั้ง PC คอนโซล แล้วก็มือถือนะ ยังไงติดตามรอกันไว้ได้ครับสำหรับเกมนี้ ต่อกันที่เกม Age Echo เกมจัดทีมต่อสู้สไตล์อนิเมะที่จะให้เราใช้สมองเข้าไปพิชิตศึกข้ามมิติ บัญชากองกำลังข้ามจักรวาลกันไปเลย จุดเด่นเกมนี้ครับ คือจะเป็นการผสมผสานกราฟิกแบบ 2D และก็ 3D เข้าไว้ด้วยกัน การดีไซน์ตัวละครลายเส้นต่างๆ นั้นถือว่าดูดีมีเอกลักษณ์เอามากๆ ผู้เล่นจะได้จัดทีมตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นเหล่า Synchronize ครับ แน่นอนว่าเราต้องปั้นทีมใส่การ์ดพลัง แล้วก็ตามหาตัว rare มาเข้าแก๊งกันให้ได้ตามฉบับของเกมสไตล์นี้นั่นแหละครับ มีกิมมิคในเรื่องของการแพ้ทางของธาตุแล้วก็คลาสอาชีพให้เราวางแผนเน้นทำ combo ได้แบบมันสะใจครับ ตัวเกมมีแผนเปิดให้เล่นฝั่ง Android iOS รวมถึงเวอร์ชัน PC มีภาษาไทยครับ ใครสนใจตอนนี้สามารถลงทะเบียนไปรอกันไว้ได้แล้วครับ พามาดูกันต่อกับเกม Strinova เกมแนว Tactical Shooter ตัวใหม่ครับ ที่จะมาสไตล์แบบภาพอนิเมะให้เราได้ไปถล่มยิงกันแบบยับๆ ในสนามประลอง 5v5 จุดเด่นของเกมคือการเล่นครับ ที่สามารถสลับโหมดตัวละครไปมาได้แบบ 2D แล้วก็ 3D โดยแต่ละโหมดนั้นจะมีกิมมิคความสามารถที่แตกต่างกันออกไปครับ มาพร้อมกับตัวละครแบบสวยหล่อเท่และก็น่ารักครบกันทุกสไตล์ให้เลือกเล่นพ่วงมาด้วยแผนที่และก็โหมดการเล่นต่างๆ ที่ตอบโจทย์สายยิงกันอย่างแน่นอน โดยรวมเป็นเกมที่ดูแล้วเนี่ยกราฟิกค่อนข้างน่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยแล้วครับ มากันที่เกม Arknights Endfield สำหรับใครที่รอเกมนี้กันอยู่ครับ งานนี้แอดต้องบอกเลยว่าคาดว่าจะได้รอกันแบบยาวๆไปจนถึงกลางปี 2025 นู่นเลยครับสำหรับ Arknights Endfield ที่ล่าสุดก็ได้มีการประกาศข่าวเลื่อนออกไปครับ ภาคใหม่แน่นอนว่ากราฟิกถูกปรับพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยครับทำให้ได้งานภาพค่อนข้างอลังการสวยคมและก็น่าเล่นจริง โมเดลตัวละครนั้นถูกปั้นมาอย่างเท่ครับ งานเนี้ยบงานเฉียบกันแทบทุกมิติ แถมรอบนี้เขามีแผนเปิดให้เล่นทั้ง PC คอนโซล และก็มือถือกันด้วย ถ้าเลื่อนเปิดออกไปเนี่ยให้ดีขึ้นครับ ก็ถือว่ารอกันได้ ดีกว่ารีบเปิดรีบปิดอายเขาแย่เลยครับสำหรับเกมนี้ มาต่อกันด้วยเกม Swords of Convallaria สำหรับใครที่รอ Swords of Convallaria ครับ เกมนี้นับถอยหลังกันได้เลยครับ วันที่ 1 สิงหาคาดว่าจะได้เล่นกันอย่างแน่นอนครับ นี่เกมแบบ Turn Based Tactical นะ ที่จะมาพร้อมกับเอกลักษณ์เฉพาะตัว นั่นคืองานภาพกราฟิกสไตล์ Pixel Art ย้อนยุคโคตรคลาสสิกกันไปเลย งานภาพของเขานั้นเรียกได้ว่ายืนหนึ่งในแนวพิกเซลเลยก็ว่าได้ครับ ดูดีไม่ไก่กา มาแบบ 3D ผสมกับ artwork แบบ 2.5D กันด้วย การเล่นเป็นแบบจัดทีมต่อสู้เดินตามช่อง ซึ่งเขาจะใส่ detail และก็จุดเด่นของสายอาชีพกันมาเพียบครับ ทั้งแบบระยะการโจมตีต่างๆ ระยะการเดิน skill ของธาตุที่ไม่เหมือนกันหนึ่งตัวละครจะมี 2 สายการเล่นครับ สามารถเลือก Mix and Match Skill ได้ตามใจชอบ เป็นเกมวางแผนทรงดีครับ ครบเครื่องมากๆ ขอเกมแนว Turn-Based เนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ เราพามาดูกันต่อกับอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจครับ กับเกม RF Online Next อีกหนึ่งเกมในตำนานยุคร้านเน็ตครับ ที่ในครั้งนี้ถูกพัฒนาในชื่อ RF Online Next นั่นเอง เป็นโปรเจกต์เกม MMORPG ยักษ์ใหญ่ครับ ที่จะมาในธีมไซไฟแบบโลกอนาคตเสน่ห์ที่ขาดไปไม่ได้ครับ คือชุดเกราะอย่างเท่นะ โชว์แอคชั่นทั้งการยิงการฟัน พ่วงด้วยสเต็ปการพุ่งชนการบินเหาะเหินเดินอากาศครับ และที่เจ๋งกว่านั้นครับ คือสามารถเรียกหุ่นยนต์รบออกมาช่วยเหลือในการต่อสู้กันได้ พร้อมเปิดให้เล่นกันครึ่งปีหลังของปี 2024 นี้ครับ จะเข้าไทยหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีแหละครับสำหรับ RF Online เกมต่อไป AFK Journey เกมเมอร์ชาวไทยนั้นพร้อมกันเลยยังครับ เตรียมลุยกันได้ทั้ง 2 ระบบเลยทั้งฝั่งของ Android iOS รวมไปถึง PC กันด้วยนะ ในวันที่ 8 สิงหาคมที่ถึงนี้ครับ นี่คือเกม Idle จัดทีมผจญภัยออกแก้ไขปริศนางานดีมีคุณภาพจากผู้พัฒนา AFK Arena นั่นเองเรียกได้ว่าการเล่นของเขาเนี่ยน่าสนใจหลายอย่างครับกว่าเกม Idle ทั่วไปครับ โดยเฉพาะงานภาพกราฟิก แล้วก็detail การเล่นที่ใส่กันมาแบบแน่นเกม งานกราฟิกของเขาเนี่ยรวมไปถึง artwork ตัวละครนั้นดูดีและก็น่ารักมากๆครับ เป็นมิตรต่อทุกคนครับ รวมไปถึงเป็นมิตรต่อมือถือของคนเล่นกันอย่างแน่นอน เพราะว่าเกมนี้สเปคเบาไม่หนักเครื่องครับ มาต่อกันที่เกม Girl Frontline 2 Exilium เกมนี้ถ้าหากว่าใครเป็นแฟนของ Girl Frontline อยู่แล้วครับ แอดบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะ ยิ่งในชอบสไตล์วางแผนเนี่ยที่ให้อารมณ์คล้ายๆกับพวกเกมดังอย่างซีรีส์ XCOM แล้วก็ต้องเล่นให้ได้เท่านั้นครับ พวกเกมนั้นมาในแบบวางกลยุทธ์เลย ให้เราใช้ทักษะ skill ของสาวๆนักแม่นปืนเหล่านี้ วางตำแหน่งในการต่อสู้กับศัตรู gameplay มาในแนวแบบ turn-based จัดเต็มโหมดการเล่นมาเพียบ ที่ชอบมากๆคืองานภาพเนี่ยนะครับ กราฟิกมาแบบอนิเมะโคตรโดนใจกันแบบที่สุดแล้ว ยิ่งโมเดลตัวละครคือทำออกมาได้ดูดีมากๆ แถมเล่นได้ทั้ง PC มือถือกันด้วยครับ เปิดเวอร์ชั่น global เร็วๆนี้กันแล้วล่ะครับ เกมต่อไป Rohan 2 เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่แฟนๆถามถึงกันเข้ามาเยอะนะ ว่าเมื่อไหร่จะมีเวอร์ชั่นมือถือกับเขาเสียทีครับ กับ Rohan 2 Mobile นี่คือเกมเก็บเวล MMORPG ระดับตำนานยุคร้านเน็ตอีกเช่นกัน ตัวเกมในรูปแบบมือถือนั้นครับยังคงกลิ่นอายและความเป็นโลฮานเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนและก็น่าสนใจครับ มาพร้อมกับเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมอย่างพวกเผ่ามนุษย์ เอลฟ์ ฮาล์ฟเอลฟ์และนอกจากนี้ยังจะมีการเพิ่มของคลาสใหม่กันเข้ามาด้วย ยุคนี้ครับเกมมือถือต้องมี auto กันมาอย่างไม่ต้องสงสัยแล้วครับ ส่วนระบบอื่นก็ยังคงต้องรอตัวเกมนี้เปิด test กันอีกทีนะครับ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายประจำคลิปนี้ครับกับเกม Command Conquer Legion สุดยอดเกม RTS ในตำนานอีกหนึ่งเกมครับที่จะเอามาทำเป็นเวอร์ชั่นมือถือแกเห็นว่าภาพเนี่ยก็เรียกน้ำย่อยแฟนของ Red Alert ได้เป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมนะครับแต่ต้องบอกว่าอย่าคิดไปไกลขนาดนั้นนะเพราะว่ารอบนี้ตัวเกมของเขาจะถูกปรับมาเป็นแนวสร้างฐานสร้างกองทัพที่จะมีเรื่องของค่าพลังสุ่มกาชาเร่ง speed สไตล์ 4X นั่นเองแม้ว่าจะไม่ได้มาแบบ Real Time Strategy แบบที่เราคุ้นเคยครับแต่หลายจุดก็ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธีมเกมบรรยากาศ sound ดนตรีมันคือ Red Alert ดีๆนี่เองนะครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งหมด 14 อันดับเกมฟอร์มยักษ์ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ทั้งแบบปี 2024 บางเกมก็มา 2025 นู่นเลยครับถือว่าเอาข่าวสารมาอัปเดตให้กับแฟนๆชาวเกมเมอร์กันนะถ้าหากว่ามีการอัปเดตเกมไหนเพิ่มเติมครับแอดจะรีบเอาข่าวมาบอกกันเลยและคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยล่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ